สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภูมิปัญญาการทำอาหารและหัตถกรรมนะคะ ของชุมชนผู้สูงอายุที่วิทยาลัยผู้สูงอายุบ้านพระนารายณ์นะคะ วัดพระนารายณ์เกษมนะคะ วันนี้เราเมนูแรกของอาหารจากภูมิปัญญาวันนี้จะเป็นแกงบอนนะคะ โดยจะมีคุณยายละเอียดนะคะ อายุ 84
84
ค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำแกงบอนให้เราดูนะคะ โดยเริ่มจากอันดับแรกเลย เดี๋ยวให้แม่แนะนำเลยว่า วันนี้เรามีขบวนการ มีวัตถุดิบ มีเครื่องปรุงยังไงบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ
เบื้องแรกก็มีใบบอน ใบบอนก่อน เฮาจะมา เฮาก็ฉีกนี่ออกก่อน ใยนี่ออก อันนี้ออก แล้วก็เอาไปล้าง แล้วก็เอาไปล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งก่อน แต่ทีแรกเฮาก็มาตำน้ำพริก ก็มีพริกแห้ง มีหอม มีกระเทียม แล้วก็อันนี้ใส่ทีหลัง นี่ข่า ข่ากับตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีนี่ เอาใส่ทีหลัง ใส่ใก้ เท้าใก้จากนี่แล้วก็มาใส่ เฮาจะใส่ตอนน้ำพริกนะ
จ้ะ
ใส่ทีหลัง
แล้วกะปิ
กะปิห่า ก็ให้ใส่ด้วยน้ำพริกเลย ตำน้ำพริกก็มีกะปิ มีห่า มีหอม
จ้ะ แล้วขบวนการทำแคบหมูอย่างนี้เหรอ
แคบหมูก็ใส่ เฮาแก๋ง เฮาเอาไปนี่ไปแก๋งก่อน เฮาใส่มะรุนก็ได้
ใช้เวลานึ่งเมินก่อคะอย่างอี้
ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ
อ๋อ นึ่ง 5 นาที 5 นาที มันเละก่อน
ให้มันเละจ้ะ
แล้วก็เฮาจะเอามา
เอามาใส่หม้อ ใส่หม้อกับน้ำพริก เขาใส่ตั้งอีกอะ แล้วก็คน คน มันเข้ากันแล้วก็ เฮาก็ใส่เครื่องนี่ทีหลัง น้ำพริก ใส่ตะไคร้ มะรุน ข่า ผักชี ใบมะกรูดนี่ใส่มิดทีหลัง มะเขือเทศ
จ้ะ แล้วอันนี้ล่ะ
แคบหมู นี่ก็ส้ม
อ๋อ เอิ้นว่าหยังนะ
ส้มป่อย
ส้มป่อย
ถ้าอยากให้มันมีรสส้มนิดหน่อยก็ใส่ส้มป่อยไปหน่อย ใส่นิด จะได้กระเทียม
เอ้ย จะตัก อยู่ในร่มแล้วถอดแมสเลยทีเนี้ย ถอดแมสแล้ว
ใส่เลย หอม
ตอนนี้เราเอาแค่นี้ก็ได้ครับแค่หั่นก็ตำน้ำพริก
ตำ
ก็ได้
นี่เป็นหอม
อะไรต่อ ทำให้กระบวนการครับ มันจะได้
ผ้าห้านี่อ๋อ มันจะตำบรรยากาศนี่ ผ้าห้านี่ก็ต้องไปซับก่อนมันเป็นก้าง
เริ่ม
อันนั้นพริกตำแล้วก็ใส่แกง แล้วก็อันนี้ไปตั้งเอาคิดใส่น้ำตั้งเลย เดี๋ยวถ้านึ่งบอนสุกแล้วก็มาใส่ นี่เขาจะทำเครื่องปรุงมัน แล้วก็เขียงเอาเขียงมาซับนี่ลูก เขียงมาซับตะข่าตะไคร้ ใส่เยอะๆนะ
เริ่มแล้วนะ
ตะไคร้เอาใส่ให้ ลาบๆไปหน่อยเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวลาบ
แม่ใส่เสร็จแล้วก็ใส่
ตะไคร้
ใส่น้ำ
ค่ะ ก็ลาบด้วยกัน
ลำปาง ลำปางแข็งแรง ทำสองเมนูก็บอก
อ๋อมันได้หลายเมนูพูดเลยแม่คล่องตัวแล้ว
แม่คล่องตัวแล้ว
แม่
ค่ะ
เดี๋ยวเมนูอื่นก็แนะนำเส้นหัว
ใช่ แม่เขาเข้าแล้วไง แม่เขาก็แนะนำพูด
ค่ะแก่
ถ้าแก่นะมันหอมดี
ใช่ก็ใส่ข้าวโพดกับสอง
เดี๋ยวจะได้
ครับผม
เดี๋ยว เนี่ยเจาะเลยก็ได้ครับ เราต้องแท
คุณยายใส่น้ำนะ
แค่เป็นวิธีทำว่าเอา
บะคั่ว
ยายอธิบาย
ใส่เลย ตั้งเลย
ก็พอแล้วบอก เดี๋ยวเอาคนมาอธิบายวิธีทำก่อน
เอาแหลกของแหลกอะไรก็เอาค่ะ เพื่อจะได้กิน <laughs> ฮิบกินกินตีนด้วย มาหลับนี่ สับหยาบๆนั่นน่ะ แล้วก็ใบมะกรูด นี่มันมีที่วางด้วยกันเลย
อันนั้นมันแข็งตั้งได้มันก็
จ้า
ถามคุณยายแล้วว่า ยายจะใส่น้ำนะก่อน
ใส่มาบ้านก้ามาบอนนะก็ใส่พอบอนนะบอนนักก็มันหยอบก็มีนักก็ ไปละ
ยาย น้ำใส่อีกเอา
เออ
ใส่หม้อแกง
น่าได้อยู่ก็ นี่ค่ะนะ
ผมจะได้เอาเข้า เริ่มใส่น้ำ
เริ่มใส่น้ำ ใส่น้ำถ้วย
ซอยแล้วนะครับ
เออ